โดนโดน โอ้โห แต้มที่สองนะครับ มีคู่ครับมีคู่ มีไซส์ด้วย โอ้ยคู่ตามมาเลยครับ ค่อยๆเล่นครับ เดี๋ยวผมตัวนี้ขึ้นมาผมขอปลดกันนะครับเห็นไหมครับมีมีคู่ตามอุ้ยอุ้ยอุ้ยกัดกันครับ โอ้ยหนวดเดียว ขอยัดปลดก่อนนะครับ โอเค นี่ครับชิคกาลี่นะครับ ดีใจครับดีใจ มาเลยครับ มายังไงครับนี่ น้องหมึกครับมาอีกตัวแล้ว ขออนุญาตเปิดคลิปนะครับวันนี้เรามาตกหมึกกันที่เกาะสีชังนะครับ วันนี้ผม มาหมายแรกก็เป็นหมายถ้ำพังก่อนนะครับ เพราะว่าตอนมานี่ก็เที่ยงแล้วครับพอดีแวะกินข้าวก่อนแล้วก็เข้าหมายแรกเลย ก็วันนี้ ลมเบาอยู่นะครับที่ผมมาวันนี้ ไม่รู้ว่าจะมีตัวแม่แต่น้ำนี่ใสมากเลยครับ เจอนานะเขามาตกปลากันครับก็เห็นเขาบอกว่าพอมีได้บ้างครับ ยังพอมีตัวครับ ไม่รู้ว่าวันนี้ หมึกจะมีไหมครับ เดี๋ยวรอติดตามชมผลงานกันด้วยนะครับผมขออนุญาตประกอบคันเบ็ดแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ วันนี้ผมจะมาลองเทสดูครับ เป็นโยค่ายชิคเกอรี่นะครับ เป็นชิคเกอรี่ สาม ดี เลเซอร์นะครับตัวนี้ลายสวยมากครับ โยที่แบบสะท้อนแสงนะครับ ไวต่อ ยู วี นะครับตัวนี้ ขนาดจะเป็น สองจุดศูนย์ นะครับ น้ำหนักเจ็ดกรัมนะครับ มันจะมีเขาว่ามีจะมีเพจอยู่ด้านในครับผมลองแกะดูละ ก็สวยงามดีครับ อันนี้ผมสั่งมาจากร้านอาสอนครับมีวางจำหน่ายครับนานาท่านใดสนใจก็ลอง หาสั่งซื้อได้ครับร้านขายอุปกรณ์ตกปลาตกหมึกดูครับ อันนี้ผมซื้อมาสองตัวครับสองสีสีเขียวกับสีชมพูนี้จะลองดูครับสองตัวนี้ โอเคครับไปครับไปตกหมึกกัน อันนี้ผมก็ใช้เป็นโยสีชมพูนะครับ สีสดใสเลยครับวันนี้ ไม้แรกไปแล้วครับไม้แรก ลมก็ค่อนข้างเบานะฝั่งนี้ นี่ลงไปไม้แรกนะครับ มีตัวตามมาเลยนะครับ น่าจะเป็นตัวเล็กนะครับ ตามมาครับ นี่มีตัวตามอีกแล้วครับ ตัวเล็ก ไซส์เล็กมากเลยครับ ลองเล่นดูก่อน ครับจับแล้ว อือหือ โดน โดน นี่ครับ เชคเกอรี่ครับ สาม ดี เลเซอร์ครับ โอ้โห กว่าจะได้ตัวครับ ดูไซส์ นี่ ชิคเกอรี่ครับ งานเลเซอร์ สาม ดี ครับ มีแผ่นเพจด้านในนะครับ ตอนแรกผมตีไม้แรกนี่คือ วิ่งเข้าใส่เลยนะครับ แต่นี่จะไซส์เล็กนิดนึงครับ โอเคนะครับ โอ้โห แต้มที่สองนะครับ หมึกไซส์เดียวกันเลยครับ สงสัยน้องจะชอบครับ <laughs> งานชิคเกอรี่ครับ สาม ดี เลเซอร์นะครับ โอ้โห ดูไซส์ครับ ดูไซส์ ไซส์นี้เท่าโยเลยนะครับ ไซส์นี้ ไซส์นี้เยอะมากเลยนะครับ ผมก็พามาลุยหมายถ้ำพังฝั่งซ้ายนะครับ ก็เป็นหมายที่สองครับ เมื่อกี้ไปตกอยู่ฝั่งนู้น มีแต่ไซส์เล็กๆนะครับ ก็เลยย้ายมา ลองมาตกดูฝั่งนี้ดูครับ จะมีตัวไหมเอ่ย เดี๋ยวขอลงเดินลงหมายก่อนนะครับ หมายที่นี่รกมากนะครับ ชึบชึบ หมายสวยนะครับฝั่งนี้ครับ แต่ลมจะค่อนข้างแรงหน่อย มา ลองดูครับ หมายนี้ อันนี้ลมค่อนข้างจะแรงนิดนึงครับ แต่น้ำใสเลยนะครับ น้ำใสมาก ถ้ำพังฝั่งซ้ายหมายจะเป็นหมายน้ำตื้นครับส่วนมากหินจะเยอะครับ เราต้องใช้โยจมช้าๆนะครับ นี่ข้างล่างนี่จะเป็นหมายกองหินทั้งหมดเลยนะครับ เป็นแนวหิน โดนแล้วครับมีไซส์ด้วยครับตัวนี้ ตีไปแบบ ทิ้งเลยครับมันจับเลยอ่ะ โห มาแล้วครับเฮ้ยมีคู่มีคู่ มีคู่ครับมีคู่ มีไซส์ด้วย โอ้ยคู่ตามมาเลยครับ ค่อยๆเล่นครับ เดี๋ยวผมตัวนี้ขึ้นมาผมขอปลดก่อนนะครับ เห็นไหมครับมีมีคู่ตามอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันกัดกันครับ อุ้ยหนวดเดียว ขอยัดปลดก่อนนะครับ ไปไหนแล้ว คู่ไปไหนแล้วเนี่ย โหเสียดายครับเมื่อกี้ มาคนเดียวด้วยครับวันนี้ คู่มันว่ายตามมาเลยนะครับเมื่อกี้ โอ้ยโอ้ย ตามมาอยู่ครับ น่าจะยังอยู่นะครับ มีชิคารี่นะครับ สาม ดี นะครับเลเซอร์ หมานมากครับสีเขียวครับวันนี้ที่ผมใช้ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ไม่รอดนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมขอตามหาคู่นะครับ ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่าครับ โอ้ยไซส์ตึงๆนี่ พอเปลี่ยนจุดตีนี่โดนเลยนะครับไม้แรกเลยครับ ไซส์ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ โอเค นี่ครับชิคารี่นะครับ โยค่ายชิคารี่สีเขียวครับวันนี้เป็น โยตัวใหม่ครับที่เพิ่งเปิดตัวไปครับ หาลองหาซื้อมาใช้กันได้นะครับตอนนี้ร้านขายอุปกรณ์ตกหมึกตกปลาครับน่าจะมีวางจำหน่ายกันแล้วนะครับ แต่น้องน่าจะชอบครับสีเขียวหมานๆครับ ไซส์ที่ได้นี่น่าจะเป็นหมึกฝูงนะครับ ไซส์ขนาดนี้ เดี๋ยวผมลองขอตีย้ำสักสี่ห้าไม้ก่อนครับ เผื่อมีตัวตามมาอีก เพราะว่าไซส์ตรงนี้ไม่ค่อยใหญ่มากครับ ลมค่อนข้างแรงนะครับ ฝั่งนี้ก็หมายแหลมงูนะครับ ฝั่งนี้ถ้าน้ำแห้งๆเนี่ยน้ำลงจัดๆเนี่ยสามารถเดินข้ามไปเกาะฝั่งนู้นได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินลงเลาะตี ตามชายหาดไปเรื่อยๆนะครับ ไปครับ <laughs> เดี๋ยวดูทางนะครับทางก็ ระวังระวังกันหน่อยนะครับ อ๋อ ตอนแรกว่าจะเข้าไปฝั่งนู้นนะครับ สู้ไม่ไหวครับสู้ลมไม่ไหว ลมแรงมากเลยครับ ก็เลยว่าตีอยู่แถวๆนี้ครับอย่างเงี้ยเลยจะ ไปตีอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เพราะฝั่งนี้ลมแรงมากเลยครับโอ้โหว่าจะพานานาเข้าหมายนะครับ แต่ลมนี่แบบ กระโชกโฮกฮากเลยครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปตีกันอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อันนี้ก็ ผมก็เดินมาทาง หมายแหลมงูนะครับ ฝั่งด้านหน้าครับ หลบลมเลยครับฝั่งนู้นลมแรงนะครับตกไม่ได้เลยครับ แต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหัวน้ำลงนะครับน้ำกำลังลงเรื่อยๆเลยครับ ผลงานวันนี้อาจจะน้อยนิดนึงนะครับเพราะ ผมกว่าจะผมจะมาเกาะสีชังนี่ก็ เที่ยงแล้วครับ กินข้าวกินน้ำเสร็จก็เริ่มตกก็พอดีครับประมาณเกือบเกือบบ่ายโมงนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับไปได้ ทำพังมาครับ สี่ห้าตัวไซส์เล็กบ้างใหญ่บ้างครับ ก็ยังมีผลงานมาฝากนะนะครับ วันนี้ก็ขอขุดก่อนครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ เป็นหมายท่ายายทิมนะครับ แต่เป็นด้านข้างของสะพานนะครับสะพานจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็จะขี่เลาะ เป็นบ้านของชาวประมงนะครับขี่เลาะเข้ามาครับ ก็จะเป็นด้านใน เป็นหมายที่สวยอีกหมายหนึ่งเลยนะครับตรงนี้ครับ ฝั่งหมายท่ายายทิมนะครับ เดี๋ยวลองตีดูก่อนครับแต่มีฝูงลูกปลานะครับ โอ้ย ขาด เศร้าเลยครับ โอ้ย ดูไซส์ครับดูไซส์ บานเลยครับไซส์นี้ สามสี่ตัวนะครับตามมาครับ ไซส์แบบไซส์แว้นๆเลย เดี๋ยวตามมาอีกแล้วครับ โอ้ยนี่มาโดนตรงสะพานท่ายายทิมแล้ว ก็ตอนแรกก็ว่าจะกลับแล้วครับ มายังไงครับนี่ น้องหมึกครับมาอีกตัวแล้ว มาจอดรถ นั่งพักกินน้ำครับก็เลยลองตีดู มาอีกตัวแล้วครับ ไซส์เท่ากันหมดเลยนะวันนี้ โอเคครับ อ่าก็จบกันไปแล้วครับวันนี้ผม มาตกหมึกที่เกาะสีชังนะครับก็ได้ ตัวไปนิดๆหน่อยครับเอาไปทำกับข้าวได้ครับผม ก็ถือว่าไม่แห้วนะครับ วันนี้ก็ถือว่า อ่า สภาพน้ำก็ใสนะครับอากาศดีเลยครับแต่ลมจะค่อนข้างแรงไปนิดนึงครับไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทริปต่อไปวันนี้ผมก็จะกลับแล้วครับเรือรอบประมาณห้าโมงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย